ตัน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 
บุ้งบุ้งบุ้ง ทาดาน มาแล้วครับนี่คือหัวกุ้งทอดนะครับมันเยิ้มๆเลยโอ้ย นะครับแล้วก็มีกุ้งนะกุ้งไซส์ใหญ่ลวกนะครับ อืมน่ากินเลยครับผมน่ากินนี่เป็นไงนะฮะ นี่ขนมจีนก็พร้อมแล้วโอ้โห ยังไม่พอนะครับเราก็ต้องมีน้ำจิ้มแซ่บๆโอ้โห พริกเต็มเลยมาเต็มนะฮะแล้วก็ผัก <laughs> ผักเป็นกระป๋องเลยครับผมเป็นกระป๋องเลยนะครับผักอ่ามากินด้วยกันครับผมของอร่อยอร่อยอยู่ตรงนี้ หัวกุ้งทอดแล้วก็กุ้งลวกจ้า มาทานด้วยกันอร่อยอร่อยครับทุกคน มันอร่อยจริงๆนะจะบอกให้ สวัสดีครับ สวัสดีครับทุกคน มาทานมิโซะซุปเต้าหู้อร่อยๆกันครับ มิโซะซุปเต้าหู้ เดือดแล้วเดือดแล้ว น่ากินเลยใช่ไหม มาตักเลยแล้วกันนะครับ เดือดเดือดจ้าโอ้โห นะวันนี้ healthy หน่อยนะครับ อันนี้แบบนุ่มๆ ขอ green pea กับแครอท นี่ โอ้ ร้อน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 เก็บไว้ก่อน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  ครับ นี่
โอมเพียงหอมมาแพง
แล้วเราโอ้โห เป็นไงครับ เรียบร้อยแล้ว ร้อนๆเลยครับอากาศหนาวๆอย่างนี้นะครับโอ้มานานมาทานด้วยกันครับผม ร้อนๆแล้ว ก็ต้องกินมิโซะซุปกันเลยจ้า โอ้ยอร่อยอร่อยนี่ดูเต้าหู้ชิ้นใหญ่ๆเลย
อากาศหนาวอย่างนี้ต้องมิโซะซุปมิโซะซุป ありがとうございますอืมโออิชิเดสกาแม่พยายามพูด
อ่า healthy มากเลยวันนี้มาทานด้วยกันครับ สวัสดีครับโอ้
มาต่อกับ Hot and Sour Soup เลยครับทุกคนสวัสดีครับทุกคน
มิโซะ ซุปก็รออยู่นั่นนะครับ อันนี้ก็คือ
อร่อยอร่อยกับ Hot and Sour Soup ใครชอบอย่างไหนทานอย่างนั้นเลยนะครับผมโอ้ยอากาศอย่างนี้ต้อง
Hot and Sour Soup นะครับอันนี้ Chinese style นะครับ อันนี้ญี่ปุ่นหรือว่า Japanese miso soup.
กินอร่อยอร่อยครับผมมีสองซุปให้เลือกครับ
This is a Chinese hot and sour tofu soup นะครับ Look delicious. โอ้โห โอ้ย This is uh getting cold. The night is cold, so we come and get the soup tonight. Delicious.
But healthy with tofu นะครับน่าทานน่าทานนะครับผมนะฮะใส่ผักชีลงไปด้วย โอ้ยมากินด้วยกันครับนะฮะอ๋อใครชอบอย่างไหนเลือกเอาเลย อร่อยอร่อยนะครับผม ขอถ้วยหน่อยครับ ขอผมหนึ่งถ้วยด้วย โอ้ยน่ากินจริง ๆ เลย เอาไงดีเลยเนี่ย เอาไงดี ยกไปทั้งอันเลยอุ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวโดนว่าวางไว้ก่อน <laughs> ฮะใส่ถ้วยเลยนะครับ ผมขอถ้วยหนึ่งนะครับ อ้อนอ้อนคุณภรรยา อ้อนคุณภรรยา ขอหนึ่งถ้วย ร้อนๆเลยจ้าไม่กิน นี่ขอบคุณนะครับ น้องตุ๊กอุตส่าห์ทำให้ทานจำใจหรือเปล่าเนี่ย แต่ว่าก็นะ รักนะ จุ๊บจุ๊บขอบคุณมากครับ น้องตุ๊กโอ้ยได้แล้วได้แล้ว ได้แล้วโอ้ยเมื่อกี้กินไปแล้วนะครับ อันนี้มากินอันนี้อีกอันหนึ่งน่าอร่อยที่สุดเลยครับ มาทานด้วยกันครับทุกคน น่าทานที่สุดเลย ขอบคุณที่เข้ามาติดตามชมครับ มิโซะซุปกับฮอนซาวซุปอร่อยทั้งสองอย่างเลยครับ มาทานกัน
Alright.